พ่อกรณ์ฟ้องด้วยภาพน้องกวินท์รีแอคสีหน้าเมื่อรู้ว่าอดเที่ยวแล้ว ขึ้นแท่นเป็นซุปตาร์ฟันน้ำนมขวัญใจของพี่ป้าน้าอาอีกคนแล้วล่ะค่ะสำหรับเด็กชายกวินท์ อัศวินเจนเซ่น ณรงค์เดช ลูกชายหัวแก้วหัวแหวนของคุณแม่ศรีริต้า เจนเซ่นและคุณพ่อกรณ์ ณรงค์เดชที่ตอนนี้กำลังจะ6เดือนแล้วน่ารักน่าเอ็นดูทุกวันเลยล่ะค่ะทำเอาแฟนๆแห่สมัครเป็น FC กันเพียบเลย ล่าสุดคุณพ่อกรณ์ ณรงค์เดชก็ได้เผยภาพลูกชายสุดหล่อกับสีหน้าท่าทางเมื่อรู้ว่าหมดเวลาสนุกแล้วสิ ต้องเดินทางกลับกรุงเทพแล้วล่ะ หลังได้เที่ยวพักผ่อนชิลๆที่ภูเก็ตตั้งหลายวันทำเอาคนเป็นพ่ออดแซวไม่ได้ว่ามีเด็กไม่อยากกลับกรุงเทพ กวินท์ดิไอแลนด์บอย กวินท์เด็กเล แหมตัวแค่เนี้ยคิ้วขมวดยังหล่อโตขึ้นจะขนาดไหนล่ะคะเนี่ย และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามค่ะ